สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านวันนี้ ปังพามาดูกับนิยมยีนนะคะ ลูกค้า นิยมยีนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะลูกค้า ราคานี้ลูกค้าได้ถึงสองตัวนะ ราคานี้ลูกค้าจะได้ถึงสองตัว สินค้าฟอนจะให้ดูประมาณนี้นะคะ จากราคาป้ายนะ อันนี้คือลดแล้ว แล้วก็หนึ่งแถมหนึ่งด้วย ลดแล้ว แล้วก็หนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะคะ ปกติราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท หนึ่งตัวนะ แต่วันนี้ถ้าลูกค้า เมื่อลูกคุณลูกค้าซื้อนะคะ ลูกค้าจะได้ไปถึงสองตัวในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ นะ ในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลูกค้า ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ กับ นิยมยีนนะคะ ลูกค้าจัดโปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวานะคะ ลูกค้าโปรโมชั่นเดือนนี้ก็คือถึงวันที่ สิบห้า ธันวานะ ลูกค้าเข้ามาตรงประตูสอง ประตูสองเข้าเดินเข้ามาก็จะเจอกับ เคาน์เตอร์นิยมยีนตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้าตรงนี้เลยนะคะ กางเกงก็คือ หนึ่งแถมหนึ่ง ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ นะลูกค้า แล้วเขาก็จะมีในส่วนของ เสื้อยีน เสื้อยีนแบบนี้นะ ใครกำลังรอคอยนิยมยีนนะคะ มีลูกเพจทักมาเยอะด้วยนะ มีลูกเพจทักมาเยอะด้วยนะคะ ว่านิยมยีนมีมาหรือยัง เริ่มจัดรายการแล้วนะคะ ลูกค้าเริ่มจัดโปรโมชั่นแล้วนะคะ หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ลูกค้า อันนี้ราคาเขา อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเขาหนึ่งแถมหนึ่งหรือเปล่า แต่ราคาป้ายคือราคานี้นะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะคะ ลูกค้า แล้วก็จะมีในส่วนของกางเกงกางเกงนี้ทางกระบะเลยนะคะ ลูกค้า หนึ่งแถมหนึ่งในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลูกค้าสามารถแวะเข้ามาเลือกมาชมได้นะคะ อยู่บริเวณลานโปรโมชั่นประตูสองนะ อยู่บริเวณลานโปรโมชั่นประตูสองนะคะ ลูกค้าสินค้ามีให้เลือกมากมายเลย อันนี้จะเป็นผ้า ขาจ้ำแบบนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย
เก้าร้อยเก้าสิบบาทสองตัวหนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกันเนาะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะ ลูกค้า ผ้าอันนี้ก็ เก้าร้อยเก้าสิบ นะ เขาเรียกผ้าอะไรไม่รู้ เก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกันนะคะ ลูกค้า ราคาเดียวกันจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะ ลูกค้า หนึ่งตัว หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ แต่เอามาจัดโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าเหลือ สองตัว เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นค่ะ หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แวะเวียนมาได้นะ ลูกค้า เสื้อเขาก็มีนะคะ เสื้อก็มี เสื้อยืด แขนสั้นแขนยาวมีหมดเลยนะคะ ลูกค้าแขนสั้นแขนยาวมีหมดเลยนะคะ ใครเป็นสาวกนิยมยีนนะคะ แวะเวียนเข้ามาเลือกได้เลยนะคะ กางเกงขาสั้นก็มีค่ะ กางเกงขาสั้นเราก็มีนะจ๊ะ นี่ นะคะ ลูกค้าแวะเข้ามาเลือกได้นะคะ อยู่บริเวณลานโปรโมชั่นประตูสองนะ อยู่บริเวณลานโปรโมชั่นประตูสองนะคะ มีทั้งของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะ อ่ะ อันนี้ฟังให้ดูแบบของคุณผู้หญิงบางแบบนะคะ อันนี้จะเป็นทรงบอยนะลูกค้า ทรงบอยแต่งขาดนะ ขาม้าก็มีนะลูกค้าขา ขาม้าก็มี สินค้ามีให้คุณลูกค้าเลือกเยอะมากๆนะลูกค้า อันนี้ อันนี้ขาม้ากระบอกเล็ก น่ารักนะ อันก็ชอบใส่ขาม้านะ ใส่มาทำให้เราดูหุ่นเพรียว แวะเข้ามาเลือกได้นะคะ ลูกค้าดำล้วนก็มีนะจ๊ะ มันไม่ได้ไลฟ์นานเลยลูกค้าค่ะ แวะเข้ามาเลือกได้นะ หรือคุณลูกค้าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ในทางเพจนะคะ ทักมาสอบถามได้ทางเพจเลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นจากวันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ จากวันนี้ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ อันนี้จะเป็นกางเกงของคุณผู้หญิง
ไม่รู้อ่ะเพลง
นะ เก้าร้อยเก้าสิบ เช่นกันนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ เช่นกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนกางเกงทั้งหมดเลย สต็อกมีเยอะนะคะ ลูกค้าสามารถแวะเข้ามาเลือกมาชมได้นะคะ โอเค ลูกค้า อยากสอบถาม ลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ สินค้าเรามีเยอะนะ สินค้ามีเยอะมากเลยนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามไซส์สอบถามราคาได้ สามารถสอบถามไซส์สอบถามราคาได้ อันนี้ของคุณผู้หญิง ทรงบอย ทรงขาม้าขาเดฟกระบอกมีหมดเลยนะคะ ลูกค้าแวะเข้ามาเลือกมาชมได้นะ เอ้ยโย อ่ะ อันนี้ดูแล้วเนาะ อันนี้ดูแล้ว อันนี้จะเป็นขาสั้นนะ ลูกค้าใครหาขาสั้นก็แวะมาชมได้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ประมาณนี้เนาะ ฟังพาชมของนิยมยีนจะประมาณนี้นะคะ ลูกค้าจะประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้อ่ะฟังจะลง Live แล้วนะ ฟังจะลง Live วันนี้พามาชมเฉยๆนะคะพอดีพี่ปองสัญญาไว้ว่าจะพาชม ฟังพามาชมแล้วนะคะ รอบ Live รอบต่อไปฟังจะไปไลฟ์เอ่อวสันต์ โอเค ต่อไปฟังไปไลฟ์วสันต์นะคะ ลูกค้าฝากติดตามรอบ Live รอบต่อไปด้วย จะเป็นน้องวสันต์เป็นคนไลฟ์นะคะ โอ้ยสำหรับวันนี้ก็จบ Live ของนิยมยีนเพียงเท่านี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะคะ สนใจแบบไหนสามารถทักมาสอบถามเพจได้เลย โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย